คำเตือน เกมนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ จิตอ่อน
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมผม KeandeeProgame ครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม That's Not My Neighbor นั่นเองเนาะซึ่งเป็นเกมที่แบบว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสเลยแล้วแบบอันนี้คือมาเล่นครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเลย เพราะว่าแบบ เฮ้ยเห็นแล้วมันน่าเล่นจริงๆอะอ่ะเราอยากเล่นอะอยากลอง อะไรเนี่ย วิธีการเล่นเหรอเป็น Arcade Arcade Mode อ่ะ
หนังสั้นโดย ดี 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 โปรดักชั่น สวัสดี ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่แปลว่าคุณคือผู้รักษาประตูคนใหม่ของตึกนี้ หน้าที่ของคุณก็คือการตรวจสอบว่าคนที่เข้ามาตึก ใครที่เป็น doppelganger doppelganger จะมีความสามารถที่จะสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ แต่ทว่า doppelganger บางตัวก็ไม่ได้แปลงกายดีขนาดนั้น แต่เราก็ไม่ควรลืมที่จะดูข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเขาว่าเขาคือ doppelganger หรือเปล่า
อ่าทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานใหม่ของคุณนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ไม่ต้องพูดแล้วไม่อยากฟัง มาดูกันครับว่าคนแรกมันจะเป็นยังไงนะทุกคน
Good afternoon จ้ะพ่อรูปหล่อ
อ่า คุณอัฟเตอร์นูนสวัสดีครับผม อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือบัตรอะไร ท่านคุณกอเรีย คุณกอเรียสมิธ คุณกอเรียสมิธเหรอ อยู่ อยู่ เอ๊ะ ดูใน list ก่อน อ่า คุณกอเรีย อันนี้ใช่ไหม อยู่ใน list อ่า มี คุณกอเรีย อยู่ใน list วันนี้ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้ส่ง
อ๋อ ฉันลืมโชว์คำขอเข้าให้คุณน่ะนี่ค่ะ
ลืมส่งใบ ข้อมูลส่วนตัวคุณกอเรียสมิธอยู่ ชั้นสองห้องหนึ่ง ชั้นสองห้องหนึ่งอ๋อมีสามี คุณกอเรียสมิธ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย หน้ากลม หน้ากลม ใช่ หน้ากลม แล้วก็มีไฝอยู่ที่ข้างขวาของแก้ม ใช่ short short hair ก็คือผมสั้น ใช่ คุณกอเรียมีผมสั้น แล้วก็ round nose ก็คือจมูกที่กลม ใช่ ทำงานเป็น banker เหรอ อ๋อใช่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ตอนนี้หนึ่งเก้าห้าห้าบัตรไม่หมดอายุใช่ไหม หกเก้าแปดห้าสองสองสามสี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หกเก้าแปดห้าสองสองสามสี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์โอเค อันนี้คือคุณกอเลียถูกต้องเนาะ เดี๋ยวดู checklist ก่อน อ่ะ อันนี้ถูกต้องแล้ว แล้วก็หน้าตาถูกต้อง ไอ ดี ถูกต้อง
โอเค ทุกอย่างโอเคใช่ไหม
เรียบร้อยครับผมได้ครับ
ไปแล้วนะคะ
เอาไปเลยไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้ว ก็ปิดด้วยใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอัพสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อันนี้เดี๋ยวดูเช็คหน่อยนะ คุณโรแมน คุณโรแมนอยู่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งใช่ไหมชั้นหนึ่งห้องหนึ่งเนาะ คุณโรแมน ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งมี big nose จมูกใหญ่ มี มีรอยแผลอยู่ที่ด้านขวาของตรงประมาณตรงคางเหรอ ไม่เห็นมีเลย แต่มาดูในใบในใบก็ไม่เห็นมี ทำไม มันต้องตรงกันใช่ไหมทุกคน เอ โอเค ไหนดูซิ อ่าหน้าไม่ตรงแล้วเนี่ย
มีปัญหาอะไรกับตรงหน้าผมเหรอครับ
เออ
มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดแหละ
ก็ไม่นะ คุณไม่ได้เหมือนกันนะ เอ แต่มัน แต่มัน แต่มันผิดนะ แล้วก็มีชื่ออยู่ใน list ใช่ไหม เนี่ย
มีปัญหาอะไรกับหน้าผมนักหนา มันก็ปกตินะ มันก็เหมือนทุกวันน่ะ
ไม่ คุณไม่ปกติคุณไม่มีรอยแผลนะ อ่ะ ปิดแม่งเลย เบอร์อะไรวะ สามสามหนึ่งสอง สาม สาม หนึ่ง สอง
นี่จาก ดี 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 นะครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับผม ทำงานต่อได้เลยครับ
ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้าป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไปดู list หน่อยวันนี้ ชั้นหนึ่งห้องหนึ่ง ชื่อคุณหลุย อ่า อยู่กับสามี คุณโรแมน คุณโรแมน อยู่กับสามีคุณโรแมนเนาะ ไหนบัตร แปดเก้าสี่ห้าหกเก้าเจ็ดสองสามหกห้าหนึ่ง แปดเก้าสี่ห้าหกเก้าเจ็ดสองสามหกห้าหนึ่ง โอเค แล้วก็ อ่าไหนดูซิว่า มี big lip ใช่ปากใหญ่แล้วก็มีไฝ ที่แก้มซ้าย ฮะ ที่แก้มซ้าย นี่มันขวานี่เดี๋ยวเพิ่ง แก้มซ้าย นี่แหม อย่ามาหลอกพี่เลย
มีอะไรผิดแปลกจากหน้าของฉันหรอคะ ฉันว่าฉันรู้สึกว่ามันปกติดีนะคะ
ไม่ไม่คุณไม่ปกติมากๆเลยเนี่ย ไปลงนรกซะเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ โกโฮมกลับบ้านค่ะน้อง จ้ะ เฮ้ยโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
สวัสดีตอนบ่ายจ้ะ
คุณหน้าไม่ตรงนะครับ
หน้าของผมเหรอ
หน้าใช่ใช่
ผมว่ามันไม่เห็นจะมีอะไรแปลกจากหน้าของผมเลย
เออ
ผมสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเดียวของผม
ทำไมคุณไม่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  ไม่จะไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย
Good afternoon จ้า
ลุง มันมีหนอนนะ ไปเลย มีหนอน ไม่ใช่เลย มีหนอนไม่ได้เลยนี่ เอาเอา
Good afternoon จ้า
มีหนอนอีกแล้ว ไม่ใช่แล้วเนี่ย มีหนอนเลยบ่อยๆ หน้าไม่ใช่เลยเนี่ย เอา
มีอะไรแปลกที่หน้าลุงเหรอ
ก็หน้าคุณน่ะมีหนอนน่ะ
หนอนเหรอ
ใช่หนอนหนอน
มันก็มีเป็นปกติอยู่แล้วนะ
มันไม่ได้มีเป็นประจำค่ะลุง
นี่จาก ดี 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 นะครับ
จะมาจัดการหน่อยคุณ
ผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก มันโดนบ่อย โดนตลอดเลยเนี่ย เหนื่อยมากเลย
Enjoy นะครับ
โอเค ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า ฮะ คุณป้ากอเลีย อีกแล้วเหรอ มาแล้วนี่ ป้ากอเลียอยู่ห้องไหนห้องหนึ่ง เบอร์ห้าหนึ่งสองสาม ห้า หนึ่ง สอง สาม กอเรียสมิธพูดอยู่ สาสามีก็อยู่ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ ไม่ได้ไปไหน อ่า อีนี่ไม่ใช่แล้วค่ะ อีนี่ปลอมตัว ไป คนต่อไปอยู่ไหน อ้าว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ่า โรเบิร์ตสกี้นะ โรเบิร์ตสกาย โรเบิร์ตสกี้ อะไรของกู ชื่อผมชื่ออะไร ไหน ห้องอะไร ห้องหนึ่งชั้นสอง โอเค โรเบิร์ตสกี้แล้วกัน อ่ะ มา ห้องหนึ่งชั้นสองค่ะ ไอ ดี ไปไหนล่ะ อ่ะ มา ไอ ดี อ๋อ ลืมโชว์เนาะ โรเบิร์ตสกี้พีทแมน หนึ่งหนึ่งสี่หกห้าสองสองแปดเก้าเจ็ดสามศูนย์ หนึ่งหนึ่งสี่หกห้าสองสองแปดเก้าเจ็ดสามศูนย์ ถูกต้อง อ่ะ โอเคงั้นก็ถูกต้องทั้งหมดเลยเนาะ โอเค
Perfect
ขอบคุณมากค่ะ ไปได้เลยเนาะลูก
บ๊ายบายนะครับ
จ้า ในลิสในลิสก็มีทุกคน ใช่แล้วแหละอย่างเงี้ย อ่ะถูกต้อง อ่ะสวัสดีจ้า ไปเลยลูก สวัสดีจ้าเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณมาเรียสโตน โอ้ ไม่มีในลิสต์ อยู่ห้องไหนนะ ห้องสาม ชั้นหนึ่ง ลองโทรไปหาเขาดูดีกว่า หนึ่งสี่สองห้า เพราะไม่มีในลิสต์เนาะ ต้องโทรหาใช่ไหม หนึ่งสี่ สอง ห้า
ฮัลโหล มาเรียพูดสายค่ะ
ฮะ มาเรียสปีก
ตอนนี้คู่หมั้นของฉันไม่อยู่บ้านค่ะ
มาเรียสปีกอยู่ และอีนี่ใคร มาเรียสปีกอยู่ แล้วอีนี่ใคร อีนี่เป็นตัวปลอม อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับผม
คิ้วปิงหนากรอบ ไปบูลลี่เขาได้ไงเขียนดี ห้า สามห้องหนึ่ง ด็อกเตอร์วี อัสโท สองห้าศูนย์สี่แปดเก้าหกห้าหกห้าหกสองหนึ่งสี่ สองห้าศูนย์สี่แปดเก้าหกห้าหกสองหนึ่งสี่ อ่า ใส่ มีการใส่แว่นตา มี short hair มี round nose มี square head อันนี้คืออะไรเนี่ย Robust eyebrow ก็คือมี มีคิ้วที่เป็นแบบนี้ตรง ตรงหมด ปาก คอ สี่เหลี่ยม ถูกต้อง แต่ว่ายังยังยังขอโทรหาก่อน แป๊บหนึ่งใจเย็นเอ้ยแต่เมื่อกี้เพิ่งโทรไปใช่ไหมเขาบอกว่า เขาอีกคนนึงไม่อยู่ใช่ไหมน่าจะคนนี้ที่ไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน
ฮัลโหลมาเรียพูดสายค่ะ
เอจามาเรีย
มีอะไรคะโทรมาหลายรอบ ครูบ้านของฉันไม่อยู่บ้านค่ะ
อ๋อ เขาไม่อยู่ใช่ไหมได้เลย ไปสิ อ้าวจบแล้ว อ้าว doppelganger เจ็ดคน อ่าไม่โอเคอ่ะ อ้าวไม่ฆ่าคนธรรมดาไม่ฆ่า doppelganger เข้ามา rank S oh my god ทุกคนผมตกอังกฤษเดี๋ยวประเด็นอะ <laughs> แล้วแบบมาเล่นเกมนี้คือใช้อังกฤษได้ใช่ไหมคือผมงงไปหมดเลยทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆเลยก็ถ้าผิดพลาดประการไหนขอโทษจริงๆนะพอดีอ่อนอังกฤษจริงๆไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ ถ้ามีอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KeandeeProgame ด้วยนะทุกคนฝากดูคลิปใหม่ๆด้วยนะจะเกม Roblox หรือว่า Minecraft ที่กำลังมีอ่า plan ที่จะทำอยู่ทุกคนก็รอติดตามชมนะครับทุกคนอ่าวันนี้ อ่าก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ